ไหนอะตรงไหน
เอายังถ่าย
เอาถ่ายเลย นี่ <laughs> ไหนขออีกรอบ นี่ <laughs> นะ เออ คนละคน เอ้าพี่ทำอีกดิ อีกรอบนึงทำให้ดูหน่อย เซนเซอร์ยังไงนะ เซนเซอร์ อ๋อ โอเคแล้วนะ เรียบร้อย
แล้วนะ
ไอ้รอบเดียวรอบเดียวได้ไหมเซนเซอร์
มาแล้วก็พลิกกุญแจก่อน
รอบนี้
ก็พลิกกุญแจก่อน
อ๋อพี่กุญแจมันก็ต้องไปเซนเซอร์มันก็ได้แล้ว
ต้องใส่มือดิ
ฮะ
ต้องใส่มือกดมันก่อนเออ
แล้วเช็ดดิ จอบจอบก่อน จอบก่อน